คุณรู้ไหมคะ ปัญหาหนี้นอกระบบในไทยมีมูลค่ามากกว่าหลายแสนล้านบาท ทั้งๆที่ดอกเบี้ยโหดมหาศาล รายวัน รายสัปดาห์ คิดออกมาอาจสูงถึง สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งเกินกว่ากฎหมายกำหนดหลายสิบเท่า แล้วทำไมคนยังยอมใช้ คำตอบแรกคือง่ายและเร็ว ไม่ต้องมีสลิปเงินเดือน ไม่ต้องค้ำประกัน แค่ยื่นบัตรประชาชนก็ได้เงินสดทันที ในเวลาที่คนเดือดร้อน เงินแบบนี้คือทางออกเดียว แต่เบื้องหลังคือกับดัก กู้พันเดียว แต่ดอกเบี้ยรายวันกินจนกลายเป็นหมื่น คืนต้นไม่หมด ดอกก็ทบซ้อน กลายเป็นลูกหนี้ไม่มีทางหนี อีกเหตุผลหนึ่ง คือคนจำนวนมากถูกปิดกั้นจากระบบการเงินปกติ รายได้ไม่มั่นคง ขายของตลาดนัด ทำงานรับจ้าง หรือบางคนเคยติดเครดิตบูโร กู้ธนาคารไม่ได้ สุดท้ายก็ถูกผลักออกไปหาหนี้นอกระบบโดยไม่รู้ตัว นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมหนี้นอกระบบถึงยังอยู่ และยังเป็นกับดักที่ทำให้ชีวิตคนจำนวนมากพังลงทุกวัน แล้วคุณล่ะ คิดว่าหนี้นอกระบบควรถูกจัดการยังไง?